สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะคะ เหลือเวลาอีกแค่ สิบหก วัน เราก็จะย่างเข้าสู่คริสตศักราชใหม่คือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เหลือเวลาแค่ สิบหก วันเอง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เราใช้เวลาเหลืออยู่ สอง อาทิตย์นะคะ หรือว่า สิบหก วัน สอง อาทิตย์นิดๆนะคะ มาทบทวนดีไหมคะทุกคนว่าที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานั้น เราใช้ชีวิตกันแบบไหน ใช้ชีวิตกันแบบมีเป้าหมายไหม แล้วชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับพี่อูแล้ว พี่อูมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันทุกคนเลยค่ะ หลังจากที่พี่อูเข้าเรียนในกลุ่ม The Hero คนบันดาลใจเปลี่ยนชีวิตได้ใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่พี่อูชอบมาก ก็คือข้อที่ให้พวกเรากำหนดเป้าหมายตัวเองนะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา พี่อูก็ได้แผนเป้าหมายตัวเองเป็นเป้าหมาย เอส เอ็ม แอล ค่ะทุกคน เป้าหมายนี้ในหัวข้อนี้ดีมากค่ะ เป็นหัวข้อที่ทำให้พี่อูมีความสุขมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเก่งจังเลยนะคะ เป้าหมายที่เราเขียนไว้ S แล้วก็ M แล้วก็ L เราสามารถที่จะทำมันสำเร็จนะคะ ในเป้าหมายแรกก็คือเป้าหมายหนึ่งปี คือเป้าหมายเล็กก่อนนะคะ เราก็คือเป้าหมาย S เป้าหมาย S นั้นพี่อูตั้งอันแรกเลยนะคะว่าพี่อูจะฝึกไลฟ์ทำฝึกไลฟ์นะคะ เป็นฝึกให้เก่งร้อยคลิปนะคะ พี่อูก็สามารถผ่านร้อยคลิปเลยนะคะ ในกลุ่ม The Hero คนบันดาลใจประมาณ ยี่สิบห้า คลิปนะคะ แล้วก็กลุ่มทำออนไลน์สร้างรายได้อีกนะคะ ก็ประมาณรวมๆกันก็จะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คลิปนะคะ ในการฝึกไลฟ์ครั้งนั้นพี่อูก็ผ่านร้อยคลิปสมความตั้งใจนะคะ ส่วนเป้าหมาย เอส สอง นั้นพี่อูก็ตั้งใจว่าพี่อูจะต้องมาทำออนไลน์ในแบรนด์ของตัวเองก็คือ YouTube นี่แหละค่ะ ก็คือหินมงคลและสินค้า Handmade DIY เพื่อปีหน้าวางแผนไว้ว่าพี่อูจะเอาสินค้าตัวเอง Handmade DIY เนี่ยออกสู่ตลาดอาจจะในช่องทางของ YouTube หรือเพจนะคะ ซึ่งพี่อูพร้อมแล้วค่ะทุกคนวันที่ สิบหก คือวันที่พี่อูผ่านกดนะคะ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม Subscribe นะคะ แล้วก็ ส สี่พัน ชั่วโมงนะคะ พี่อูผ่านแล้ว หลังจากนี้ พี่อูก็จะได้ move ไปสู่เป้าหมายที่สองก็คือ M นะคะ คือเป้าหมายที่ สองนะคะ ปีหน้าเริ่มปีหน้าเป้าหมายที่สองนี้ก็อาจจะมีเวลาประมาณสองปี ซึ่งเราจะสามารถทำเป้าหมายนี้ แล้วเราจะมาติดตามตอนต่อไปนะคะว่า อีกปีสองปีเป้าหมาย M ของพี่อูก็คือ พี่อูจะต้องมีแบรนด์ของตัวเองส่งขายออก worldwide พร้อมกับมีรายได้อย่างต่ำ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนนะคะทุกคน นี่คือเป้าหมาย M ของพี่อุ ส่วนเป้าหมาย L นั้นเป็นเป้าหมายใหญ่คือ เป้าหมายที่ สาม ปีถึง ห้า ปี พี่อุตั้งใจจะสร้างบ้านหลังใหญ่ให้ตัวเองนะคะ หลังจากที่มีบ้านสองหลังให้น้องอีฟกับน้องแอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรียนมาแล้วก็เริ่มวางเป้าหมายตั้งแต่ต้นปีทำให้เราเห็นแนวทางในการเดินเส้นทาง guideline หรือ จี พี เอส ในเส้นทางของเราอย่างน้อยจริงๆ ก็ให้เราไม่หลงทางแล้วก็ไม่ออกนอกกรอบออกนอกเป้าหมายไปนะคะ พี่อูถือว่าดีมากนะคะ ปีนี้สิ้นสุดลงแล้วเป้าหมาย S S สำเร็จทั้งสองข้อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเดินตามเป้าหมาย M แล้วก็เป้าหมาย L แม้ว่าบางอย่างมันอาจจะดูใหญ่เกินไป แต่ใครจะรู้ล่ะคะ เราตั้งเป้าใหญ่ๆไว้เลยค่ะ อย่างน้อยถ้าทำไม่ได้เต็มร้อย ทำได้สัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้บ่งบอกศักยภาพของเราและได้ทำให้เราเห็นข้อบกพร่องที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราทุกคนพี่อูขอเชิญชวนให้มาตั้งเป้าหมายในปีหน้านะคะ คือปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลองดูนะคะ แล้วทุกคนจะรู้ว่าสนุกมากค่ะ และมันก็จะทำให้เรานั้น มีความกระตือรือร้น แอคทีฟ แล้วก็เรียนรู้ชีวิตปรับปรุง หาความรู้ใส่ตัวนะคะ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายมันอาจจะทำให้เราเฉื่อยชา เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจถามพี่อูได้เลยนะคะ เป้าหมาย เอส เอ็ม แอล นะคะ ในการใช้เป็น จี พี เอส ของชีวิตนั้น สนุกแล้วก็ทำให้เรา move step ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับ สองอาทิตย์ที่เหลือของปีเก่า สองพันยี่สิบ นะคะ ที่กำลังจะก้าวไปสู่คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เหลือเวลาอยู่ไม่มาก พวกเราก็อย่าลืมไปทบทวนนะคะ เรื่องราวเก่าๆ เห็นข้อบกพร่องของตัวเองอะไร เราก็จดไว้นะคะ เพื่อที่จะเอามาแก้ไขปรับปรุงชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในปีถัดไป พี่อูขออวยพรให้ทุกคนโชคดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จ้า